ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อๆ ผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ สำหรับเช้าๆ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับมาอัปเดตนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ นั่นก็คือการหว่านกล้าตกกล้านะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นแปลงที่ก่อนหน้านะครับ ได้ขนขี้ฝุ่นหรือว่าขี้ควายนะครับ ลงนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดินนะครับ ครับ หลังจากทำเทือกแล้วนะครับ หรือว่าไถปั่นคาดมอบแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับรอบนี้รุ่นนี้เป็นรอบที่ 3 นะครับ ของการตกกล้าปีนี้นะครับ รอบแรกตกไว้หว่านวันที่ 7 นะครับ ฝนมาวันที่ 9 พฤษภานะครับ รุ่น 2 ประมาณ 19 21 นะครับ แล้วก็น่าจะ 25 26 อีกนะครับ ใกล้ๆ กันนะครับ รุ่นนั้นจะเป็นสูบน้ำเพิ่มเติมกับน้ำฝนนะครับ รอบแรกจะเป็นการตกแห้ง สำหรับรอบนี้ก็ฝนมาแบบฝนธรรมชาติครับ นี่ครับ ข้างหลังผมนี่น้ำเต็มตึงเลยครับ สำหรับมื้อนี้วันที่ 30 นะครับ พฤษภาคม 67 นะครับ พิกัดอยู่นะครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับ กะเหลือ 2 พันธุ์นะครับ สองพันธุ์ที่จะเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ กข 6 ต้นเตี้ย น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ นี่ครับ เป็นข้าว กข เตี้ยนะครับ ที่ติดตลาดแล้วนะครับ ได้รับความนิยมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จุดขายก็คือน้ำหนักดีนะครับ ต้นเตี้ย ได้หลายนะครับ อ่อนนุ่มนะครับ นี่ครับ เทียบกับ กข 6 สูงได้หลายนะครับ ได้หลายกว่ากันนะครับ เกือบเท่าโตพุ้นละครับ อันนี้ผมก็ปลูกมาตั้งแต่เป็น กข 6 ต้นเตี้ยธัญสิรินนะครับ สำหรับน่าน 59 ก็ได้รับการปรับปรุงพันธุกรรมนะครับ เพิ่มเติมความหอมนะครับ โดยกลุ่ม สวทช นะครับ เพิ่นก็ได้พัฒนานะครับ ได้ออกมาอยู่จังหวัดน่านนะครับ เพิ่นพัฒนาจังหวัดน่านนะครับ ได้ออกมาเป็นน่าน 59 นะครับ น่าน 59 จะมีทั้งเบิดสองเบอร์นะครับ มีเบอร์ 17 กับเบอร์ 18 นะครับ ลงท้ายด้วย 59 นะครับ บ่แม่นข้าวเหนียว บ่แม่นข้าวเจ้าเด้อครับเด้อ เป็นข้าวเหนียวนะครับ นะครับ เป็นลำดับที่เพิ่นนะครับ เป็นลำดับที่ของผลการทดลองนะครับ ครับ ก็เลยตั้งชื่อตามนั้นนะครับ นี่ครับ น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ รวงยาวนะครับ ตัวนี้เป็นรวงยาวนะครับ ครับ กะปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ สำหรับ กข.6 ต้นเตี้ยนะครับ ตั้งแต่เตี้ยธัญสิรินนะครับ แล้วก็มาน่าน 59 เบอร์ 17 แล้วก็มาเบอร์ 18 นะครับ ตอนนี้คือเบอร์ 18 นะครับ เดี๋ยวจะว่าปลูกตั้งแต่ของแพงนะครับ ของราคาธรรมดานะครับ บ้านๆ นะครับ ถูกๆ นะครับ กะมีคือกันนะครับ กะปลูกทุกปีนะครับ แต่ว่าปลูกบ่หลายนะครับ มันบ่พอกับความต้องการของพี่น้อง ปีกายนี่ก็ปลูกประมาณ 2 ไร่นะครับ ครับ ปีนี้ก็ว่าจะเพิ่มให้นะครับ ปีนี้ก็ว่าจะเพิ่มให้นะครับ สำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับเด้อ นะครับ สำหรับอีพ่ออีแม่ลุงอาป้าน้าบ่าว หลายๆ คนก็ทักโทรมาถามนะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ข้าวหอมสยามนะครับ หรือว่ามะลิเตี้ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ ด้วยจุดขายนะครับ คือให้ผลผลิตนะครับ มากเป็น 2 เท่านะครับ หลายขึ้นเป็น 2 เท่าของมะลิ 105 นะครับ ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งละครับ บ่ล้มบ่เสียหายนะครับ สองก็คืออัตราการแตกกอนะครับ เม็ดก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะน้อยกว่ามะลิจักหน้อยนะครับ ส่ำไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับ ครับ ปีกายนี่ก็ปลูกประมาณ 3 ไร่นะครับ กับปีนี้ก็จะขยายนะครับ เพื่อให้มันได้ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องนะครับ ครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี่ ผมก็จะใส่สูตรแช่ 2 คืนนะครับ แล้วก็อบ 2 คืนนะครับ อบด้วยผ้าใบคลุมรถนะครับ ครับ บางคนก็จะมักแค่พอแตกๆ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คันสูตรโบราณจะเอาแค่แตกๆ นะครับ นี่ครับ เอาส่ำนี้นะครับ มันจั่งหว่านจมดีเพิ่นว่านะครับ ส่วนผมจะเอาให้มันมีฮากจักหน่อยนะครับ แต่ว่าบ่ถึงขั้นติดกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งกล้าจะถอนง่ายนะครับ สองก็คือพอเฮาหว่านลงไปแล้ว เพิ่นจะพยุงโตนะครับ พยุงโตบ่ให้จมหลายนะครับ พอบ่จมหลายกะกล้าจะถอนง่าย ฮากเพิ่นก็อยู่เทิงนะครับ หากินบนผิวดินนะครับ แล้วก็สำคัญคือการตั้งโต หรือว่าการเจริญเติบโตนะครับ เพิ่นก็จะไวกว่านะครับ อันนี้คือสูตรผมได้ทดลองมา 2-3 ปีแล้วนะครับ 2-3 ปีหลังแล้วนะครับ ก็เลยจะใส่สูตรนี้นะครับ สองนะครับ ขึ้นสองลงสองนะครับ บ่แม่นเช้าสองแลงสองนะครับเด้อ นะครับ ขึ้นสองหมายถึงว่าเอาขึ้นมาอบสองนะครับ เอาลงหมายถึงแช่นะครับ นะครับ นะครับ แช่ 2 วันนะครับ เอาขึ้นมาอบ 2 วันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งที่เห็นด้วยความแตกต่างชัดเจนนั่นคือ ข้าวเจ้านะครับ จะฮากยาวกว่า หรือว่าออกฮากไวกว่าข้าวเหนียวนะครับ นั่นก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเปลือกบางกว่านะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อีกสองสายพันธุ์นะครับ ล็อตสุดท้าย จริงๆ ก็ตกไว้แต่รอบที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแปลงที่เตรียมไว้นะครับ ก็คือจะดำอยู่นี่นะครับ ปลูกอยู่นี่ เกี่ยวอยู่นี่นะครับ ส่วนคลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือสูบน้ำอยู่ข้างเถียงนานะครับ แล้วก็ตกกล้าหว่านกล้าไว้ เพราะว่าแปลงนี้ยังบ่ทันมีน้ำนะครับ ก่อนหน้า ฝนเพิ่งมาได้มื้อวานนี่นะครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ ก็เลยเพิ่งได้มาทำการทำเทือกหรือว่าเตรียมแปลงไว้นะครับ นะครับ ก็ตัวใดกีบใหญ่นะครับ ตัวใดถอนง่ายก็จะเอาตัวนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นแปลงหลักนะครับ จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับ ปกติจะตกไว้ทั้งหมดสี่แปลงนะครับ นะครับ ก็คือเฮ็ดไฮ่น้อยไว้นะครับ หนึ่งแปลง สองแปลง สามแปลง สี่แปลง แต่ว่าปีนี้ตกแค่สองไฮ่น้อย สองแปลงน้อย สองไฮ่ครึ่งนะครับ อยู่นั่นเอาครึ่งงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไฮ่น้อยนะครับ ผมเองใส่ข้าวปลูกบ่หลายนะครับ จะใส่เทื่อละ 5 โลนะครับ แปลงหนึ่งก็จะตก 5 โล แต่ว่าตัวนี้น่าจะเหลือ ก็เลยเอาไปไถไปคาดไว้ตัวนั้นครึ่งหนึ่ง นี่ครับ 5 โลประมาณไฮ่นี้นะครับ ครับ 5 โลประมาณไฮ่นี้ครับ ก็คือจะเน้นกล้ากีบแหน่จักหน่อยนะครับ ส่วนก่อนหน้าจะเน้นถี่ๆ เข้มๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อว่าหลกยาก ก็จะได้กล้าไวนะครับ จริงๆ ก็บ่ต่างกันปานใดนะครับ ก็คือต่างกันชัดเจนก็คือความสมบูรณ์ของลำต้นของต้น แล้วก็ดำง่าย ดำม่วน กล้ากีบจะดำม่วนกว่ากล้าเข็มกล้าแลบนะครับ อันนี้ก็พี่น้องก็คงจะฮู้นะครับ นี่นะครับ ฟ้าฝนก็กำลังจะมาอีกนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ FC แฟนเพจนะครับ อีพ่ออีแม่ลุงป้าอาน้าบ่าวนะครับ ได้รับทราบประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ ตกกล้าก่อน หว่านกล้าก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนจะมานะครับ กราบครับ กราบขอบคุณทุกการติดตาม กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ส่งให้หมิงพันธุ์ข้าวตลอด 9 ปีที่ผ่านมานะครับ หวังว่าปีนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนและก็การต้อนรับจาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกำลังใจให้แน่นะครับ สำหรับอีพ่ออีแม่หลายคนหลายท่านนะครับ เข้ามาก็ว่า เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเห็นเพิ่งเปิดพ้อ นะครับ ก็คือผมจะอัปเดตทุกขั้นตอนนะครับเด้อนะครับสำหรับอีพ่ออีแม่ น้องนุ่งอ้ายชายลุงอาป้าน้าบ่าวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ผม ฝากกดติดตามเนี่ย นะครับสิ่งที่ข้อดีของการติดตามคือ ผมลงคลิปใหม่ๆไปนะครับ เพิ่นก็จะเด้งขึ้น นะครับ อีพ่ออีแม่นะครับทุกคนทุกท่านก็จะได้รับทราบว่าตอนนี้ขั้นตอนไหนแน่แล้ว หว่านกล้าตกกล้าดำนานะครับ เกี่ยวข้าวตากข้าว แพ็คข้าวส่งข้าวนะครับ มันก็จะได้ทัน นะครับ หลายคนหลายท่านตามมาตลอดนะครับพอ ฮอดช่วงสุดท้ายนะครับช่วงเกี่ยวช่วงเก็บนะครับช่วงเปิดจองนะครับ แล้วก็แบ่งปันบ่ทัน นะครับ อันนี้ก็คือผมเองก็ อยากจะขออนุญาตรบกวนนะครับอีพ่ออีแม่นะครับ ทุกคนทุกท่าน นะครับกดติดตามนะครับบ่ได้เสียเงินนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ทันข่าวสารจะได้ทันการอัปเดต นะครับ ที่สำคัญคือ จะได้ฮู้ทุกขั้นตอนนะครับ ว่าผมเฮ็ดจั่งใดเนี่ย นะครับ โดยหลักๆ ผมก็จะเน้นวิถีโบราณ นะครับ วิธีการทำนาแบบดำมือนะครับ ผมขอย้ำว่าดำมือนะครับเด้อ นะครับ นาดำหนึ่งต้น นะครับ ส่วนระบบการเกี่ยวก็จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาแน่นั่นก็คือใส่รถเจ้าของเกี่ยวนะครับ เป็นรถน้อย นะครับ เพื่อ ให้มันเหมาะสมกับการบริหารจัดการ นะครับ ก็คือแต่ละสายพันธุ์ ที่จะเกี่ยวต้องรื้อมาล้างนะครับ มาเป่าทำความสะอาดก่อน นะครับ เพื่อบ่ให้มันเกิดการปลอมปนหรือว่าป้องกันให้มันดีสุดเท่าที่จะเฮ็ดได้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการนะครับ ขั้นตอนการดำแล้วก็ การเก็บเกี่ยวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ